เดี๋ยวเราจะมาเข้าช่วง Q แอนด์ เอ หลายคนฝากคำถามเอาไว้
น้ำหนักตัวหรือน้ำหนักมือ
คือเขาจะมาเอาเราเลย
มุ่งเลยอะ
อ๋อหนึ่งสองสามแฮ่โลดำอ๋อไม่ใช่
เข้าสู่ขั้นตอนการชำระล้างบาป
สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการ
เออ
อืม
เอาแค่นี้เหรอ
อืม แค่นี้แหละ
<laughs> ไม่มีอวยพงอวยพรอะไรเหรอ
ไม่มีไม่มีเพราะว่าคลิปอวยพรนะอยู่ที่คลิปที่แล้วถ้าใครอยากได้รับคำอวยพรจากเราสองคนจากคุณพ่อคุณแม่ก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยจ้ะ
อ่าวันนี้เห็นสีผมของเราสองคนนะฮะ
เออ
เป็นสีเงินเลย
ใช่จริงๆแล้วที่ทำเนี่ยนะมันเป็นสีเงินแต่ว่ากว่าเราจะได้ถ่ายเนี่ยก็ประมาณเกือบสองอาทิตย์เนาะเพราะเรามีนู่นนี่นั่นทำเยอะแยะมาก
ครับ ด้วยความที่เราไปทำสีผมมานะครับเพื่อที่จะทำอะไรฮะแม่ไฮ
ค่ะ เพื่อที่จะฉลองโล่เงิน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 ่
นี ยังไม่ได้แกะเลยเรามาแกะพร้อมกันนะคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เราจะมาทำการแกะโล่เงิน
ใช่
แล้วก็ตอบคำถาม Q แอนด์ เอ ที่ทุกๆคนนะฮะฝากเอาไว้ใน community ของ YouTube นะครับต้องขอบคุณทุกคนนะฮะโล่นี้เนี่ยเป็นของทุกคนด้วยเพราะว่าถ้าไม่ใช่ทุกคนมา
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
subscribe กันมากดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์คลิปพวกเราเนี่ยพวกเราก็ไม่ได้โล่นี้เราเป็นเจ้าของร่วมกันนะ
ถูกต้อง นะยังไงก็กราบขอบคุณคะ
เออ ครับผมห่นึ่งสอง สามแฮ่โล่ดำอ๋อไม่ใช่ปิ้งนะฮะใบขอบคุณจาก ซี อี โอ YouTube นะครับนี่เอาออกมาโอ้
มันมีต้องแกะอะไรอีกเปล่าวะ
ไม่ต้องแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อจริงเหรอนี่คือเดี๋ยวฉันเหรอ
เสร็จแล้ว
อันนี้จ้าโล่ YouTube โล่เงินโล่แรกของเราเย
เย้ ยิปป้ี้นี่นะฮะโล่เขาเขียนว่ามอบให้กับ IceBank Diary นะครับสำหรับการผ่าน หนึ่งแสน Subscriber เย้ ยิปปี้นะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเข้าช่วง
อืม
Q แอนด์ เอ หลายคนฝากคำถามเอาไว้ก่อนที่จะไปดูคำถามคำตอบที่เราแบบจะตอบกันเนี่ยถ้าใครอยากรู้ว่าสีผมทำยังไงทำที่ไหนและวิธีการทำให้มันเป็นแบบนี้มันยากไหมนะฮะก็ไปดูท้ายๆคลิปเลยประมาณวินาทีที่เท่านี้ครับ
อืม เออ เดี๋ยวเราจะเลือกคำถามที่ไม่ค่อยซ้ำกับคำถามในคลิปที่แล้วเฮ้ยทำไมสิ่งที่ฉันถามไปเนี่ยทำไมมันไม่มีเลยไม่ได้อ่านเลยนะคะไอจะบอกว่าคำถามของคุณจะซ้ำกับคลิปนี้ ไปดู
หิวน้ำจังเลยฮะ
<laughs> แบง
นี่ของพรีเมียมนะฮะมีแค่สองชิ้นในโลกคือชิ้นนี้ชิ้นนี้ <laughs> อันนี้น้องตัดต่อส่งมาให้อันนี้จากรุ่นพี่นะฮะ
อันนี้รุ่นพี่พี่ตาใช่
ทำเสื้อใครอยากได้ก็
เดี๋ยวลองคอมเมนต์เข้ามาเผื่อเราจะทำแจก
อืม
คำถามแรกจากคุณเลดเฟย์พี่แบงค์กับพี่ไอซ์ใครหนักกว่ากันพี่
หมายถึงน้ำหนักเหรอ
น้ำหนักตัวหรือน้ำหนักมือ ฉันหนักอยู่ที่ห้าสิบเจ็ด
ของผมน้ำหนัก หกสิบห้า นะฮะ
ค่ะ
ไม่หนักไม่เบาจนเกินไป เรียกว่ามาตรฐานชายไทยนะฮะคำถามต่อไปนะฮะ เขาบอกว่าพี่แบงค์หล่อ <laughs> ไม่ใช่คำถาม สมัยเป็นวง แบล็ควานิลา มีสาวๆมาจีบพี่แบงค์คืนหนึ่งเยอะสุดกี่คน
โอ้โห
และปัจจุบันยังร้องเพลงอยู่ไหมครับ เออจริงๆคือตอนเวลาไปเล่นคอนเสิร์ตหรืออะไรอย่างเงี้ย
ตอบเลย
มันก็จะมีนะ
ค่ะ
มีสาวๆมาหาที่ห้องนะ
เออจริงป่ะ
ใช่ แต่แบบว่าเขาก็จะไม่ได้มาจีบอะ คือเขาจะมาเอาเราเลย
มุ่งเลยอะ
<laughs> เขาก็จะใช้วิธีการแบบว่าติดตังเด็กเสิร์ฟเลย เอาเงินให้เด็กเสิร์ฟยัดไปเลย สมมติว่าให้พันหนึ่งบอกมาทีว่าวง แบล็ควานิลา เนี่ยพักที่ห้องไหน โรงแรมอะไร แล้วเขาก็จะตามมาถูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมเด็กเสิร์ฟถึงรู้อ่ะ
มันเด็กเสิร์ฟมันก็คงรู้จากแบบเจ้าของร้านถามเพื่อนมาว่า เออ เอ้ย แบล็ควานิลาพักโรงแรมอะไรอะไรอย่างเงี้ย
บางกลุ่มนะสาวๆบางกลุ่มบางคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนทุกจังหวัดนะครับ แฟนคลับน่ารักก็มี แฟนคลับน่ารุกก็มี
เนี่ย เออคำถามจากคุณท็อปท็อปน้องแบงค์ด่าแบบน้าค่อมใส่เมียหน่อยครับ ทำไมอ่ะ
ไอ้ซัด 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 อ๋อ เฮ้ย ออกมาจากใจ
แต่ตอนด่าเนี่ยนะอุ้ยกล้องจับทันหรือเปล่าว่าปากเขาสั่นไอสัตว์อะ กว่าจะลงดอเด็กได้นี่ปากสั่นนะ
ด่าไปกลัวไป
เออ
ไปต่อนะครับ ของผมบ้าง
ค่ะ
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีให้เงินเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยจำนวนเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆเนี่ย คุณแบงค์จะเลือกทำหรือซื้ออะไรให้คุณไอซ์ถามคุณไอซ์เหมือนกันนะคะ ถ้าสมมติผมได้เงินมาแบบไม่อั้นเนาะก็ว่าน่าจะซื้อเป็นรถ มีรถอยู่คันหนึ่งที่ไอซ์ชอบมากและอยากได้มากที่สุดนะฮะ รถจักรยาน ล้อเล่น เขาอยากได้รถตาดาวนะฮะ เป็นรถบ้านนะฮะ คันใหญ่มาก
เอออย่างนั้นเลยพูดแล้วนะ
ว้าย รอคนให้ตังก่อนแล้วกันนะฮะ ตามที่เขาบอก
จริงๆแล้วเนี่ยแบงก์ก็ก็มีทุกอย่างแล้วเหมือนกันแต่แบงก์อาจจะเป็นคนไม่ค่อยอยากได้อะไรสมมติว่ามีเงินมาสิบอย่างเงี้ยแบงก์เขาก็จะเก็บไว้เลยถ้าไม่จำเป็นจริงๆเขาก็จะไม่ค่อยอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นเงินที่ผู้ใหญ่ให้แบงก์มาเนี่ยไอซ์จะเป็นคนเก็บเอง
อ่า ฟังแล้วก็สบายใจ
ล้อเล่นค่ะเงินที่ได้มาเนี่ยก็จะให้แบงค์ทำออฟฟิศละกันออฟฟิศของ IceBank Diary
เออ
เออคำถามนี้มาจากคุณโดนัทพลาเพลินคุณโดนัทถามว่าพ่อแบงค์เคยนอกใจแม่ไอซ์ไหม
ไม่เคยครับ
เพราะอะไร
มีแต่ในใจอย่างเดียว นอกใจไม่เป็น มีแต่เธอในใจเท่านั้น
เออ นี่พูดยังปลอม
ไม่จริงๆคือผมเนี่ยตั้งแต่มีแฟนมา ผมเป็นคนแบบอะไรก็ได้ แต่เรื่องนอกใจแฟนนี้ไม่มีแน่นอนอืม
โอเคสบายใจได้ค่ะ
เออ
มีคนถามว่าทำไมพี่แบงค์ถึงตัดผมทรงนี้ครับจากคุณสอนฟิชชิ่ง
เพราะว่าเมียบ่นฮะ
ใช่ไอซ์เป็นคนชอบผู้ชายผมสั้นคือสั้นให้มันดูสุภาพอะค่ะวันหนึ่งเลยนะแบงค์เนี่ยเขาเป็นคนหัวโตถ้าเขาไว้ผมยาวมันก็จะดูโตดูพองไม่ชอบอะและอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่ามันดูสะอาดดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันดูเด็กด้วย
อืม แต่ว่าผมตัดแล้วผมก็ชอบนะเพราะว่าเวลาเราไปถ่ายคลิปที่เป็นต่างจังหวัดกันนะ
มันง่าย
ปกติเนี่ยเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยเราจะต้องทำผมแต่นี่คือตื่นเช้ามาสามารถไปต่อได้เลย
ใช่
อืมสบายมากอยากถามว่าพี่แบงค์กลัวเมียจริงไหมแล้วถ้าจริงเพราะอะไร
จากคุณชุติการมณีพันธ์
ถึงกลัว ไม่แน่ใจนะแต่ถามว่าที่เราเป็นแบบนี้ทุกวันแล้วทำให้ทุกคนรู้สึกว่ากลัวทุกคนอาจจะคิดไปเองก็ได้นะมองเห็นไอซ์รู้สึกว่าไอซ์ดุจังอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบว่ากลัวเมีย
ดุ ใช่ ใช่จริง
แต่จริงๆแล้วคือเมียไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นนะฮะแล้วก็มีเรื่องอยากพูดอีกเรื่องนึงนะเรื่องกลัวเมียเนี่ยคือเวลาเราลงรูปใน
ๆอืม ค่ะ อืม
ไอ จี หรือว่าใน Facebook อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเออ
คุณสามารถจะคอมเมนต์ได้นะฮะคอมเมนต์พี่ได้นะว่าเออแบบรูปนี้หล่อจังรูปนี้ยังไงยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ฟินยังไงก็พิมพ์ได้นะคะเพราะว่าไอเชื่อว่าบางคนเขาไม่กล้าคอมเมนต์เพราะว่าเขากลัวไออะแม้กระทั่งเข้าไปว่าในใน
เออ
INSTAGRAM แบงค์อะไรเงี้ยคือไออะเป็นคนเสียงดังบุคลิกไอเป็นคนหน้าดุคือไอไม่ใช่คนยิ้มพร่ำเพรื่อเพราะถ้าเรายิ้มพร่ำเพรื่อเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเป็นคนบ้า
อืม ครับ
นะคำถามต่อไปก็คือทำไมคุณแบงค์และเพื่อนๆถึงไม่ทำวงแบล็ควานิลาต่อครับเยอะมากคำถามประมาณนี้
เอ่อ ตอบตามตรงเลยแล้วกันนะฮะ
อืม
วงเราเนี่ยแตกนะฮะ
ค่ะ เออ
<laughs> ก็คือวง่เราเนี่ยก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำนู่นทำนี่ที่ตัวเองชอบ
ใช อืม ค่ะ
อันนี้คืออัลบั้มแรกนะประมาณสองห้าสี่หก
ค่ะ
นี่มันปีสองห้าหกสี่แล้วมันคนละตัวเลขกันเลยอ่ะมันแบบนานมากแล้วคือจะมานั่งให้เราร้องเพลงจีบฉันทีกันต่อไปมันก็เขินกันแล้วเพราะตอนนั้นเราอาจจะเด็กกันมากแล้วก็อยู่รวมกันแล้วมันก็จะน่ารักใช่ไหมแต่พอตอนนี้เราแก่กันแล้วก็มาอยู่รวมกันอาจจะไม่น่ารักก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม อืมเก็บไว้เป็นความทรงจำดีกว่า
ใคร เออใครอยากฟังเพลงพวกเราไปฟังได้ที่สองคลิปนี้ฮะจึ๊บอ่าไปฟังกันได้ไม่ต้องแบบว่ามาถามหาว่าเมื่อไหร่จะกลับมารวมวงผมว่าก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากพี่แบงค์เป็นเขยน้าค่อมมานานหรือยังครับผมเพิ่งรู้จริงๆคือเขารู้ว่าแบงค์เป็นแฟนไอซ์มีลูกชื่อนินลาแต่ไม่รู้ว่าไอซ์เนี่ยเป็นลูกใครนะฮะลูกน้าค่อมนะฮะ
ค่ะ เป็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผมเนี่ยไม่ใช่ลูกน้าค่อมนะฮะ
เออมีคน
อย่าอย่างงเราต้องไม่งงว่าแบบเออผมไม่ใช่ลูกน้าค่อม
นี่ผมเพิ่งรู้เลยนะครับว่าพี่แบงค์เป็นลูกชายนะคอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่นะฮะหลายคนอาจจะดูคลิปแล้วรู้สึกว่าผมเรียกพ่อแล้วเรียกแต่แทนตัวเองว่าลูกเงี้ยเออมันย่อมาจากลูกเขยกับพ่อตานะจ๊ะไม่ต้องงงอันนี้ลูกเขาจริงๆอันนี้ลูกเขยอันเนี้ยพ่อตาผม
เออ จากคุณคาราหรือคาร่านะคะถามว่าไอซ์จะเล่นละครอีกไหมตอนเล่นละครเล่นดีชอบค่ะจะเล่นละครอีกไหมบอกเลยว่าไม่เล่นแล้วถ้าติดต่อมาติดต่อแบงค์ได้ติดต่อนินาได้แต่ไอซ์ไอซ์ไม่เล่นไอซ์ขอเป็นแม่บ้านคอยเก็บเงินรับเงินดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะไอเป็นผู้จัดการทั้งของแบงค์ของนิลาและของตะค่อมขอขายของหน่อยถ้าเกิดใครอยากติดต่องานตะค่อมพ่อแบงค์นิลาก็ติดต่อไอได้เลยค่ะนะคะและส่วนที่ชมว่าพี่ไอเล่นละครดีอย่างเงี้ยไอขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับคำชมขอบคุณค่ะ
อ่า อันนี้น่าจะจากผู้ชายอีกแล้วนะครับถามผมว่าตอนพี่เจอน้าค่อมครั้งแรกรู้สึกยังไงครับ
ค่ะ
และน้าค่อมถามคำถามอะไรพี่เป็นคำถามแรกตื่นเต้นมากเลยอะเพราะว่าถึงผมจะเคยถ่ายละครทำงานในวงการมาแต่ผมก็เจอตลกมาหลายคนแต่ผมไม่เคยเจอพ่อแบบจังๆหรือทำงานร่วมกันมาก่อนเลย
อืม อ๋อไม่เคยทำงานกับพ่อเลยใช่ไหม
ใช่สักครั้งเดียวแบบตื่นเต้นเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวตนจริงๆเขาเป็นยังไง
อ่าฮะ อืม
จะฮาเหมือนในหนังหรือเปล่าหรือว่าจะแบบดุเพราะว่าตลกส่วนใหญ่ชอบดุอะเวลาแบบอยู่บ้านอะไรเงี้ยอาจจะถามว่านี่มายังไงอะลูกมั้ง <laughs> เขาไม่ได้มาถามว่าจะมาคบกับลูกสาวฉันจริงไหมอะไรเงี้ยไม่ได้แบบว่าโอ๊ยเหมือนในละครอะไรขนาดนั้น
ใช่ใช่ เหรอ เออ คำถามนี้นะคะจากคุณพิมพ์เลิฟนะคะคนถามมาเยอะเหมือนกันถามว่าเคยทะเลาะกันบ้างไหมแล้วหนักแค่ไหนครับ
มีหลายคนถามประมาณนี้นะแบบแล้วทำยังไงกันใช้วิธีการเคลียร์กันยังไงอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยบอกว่าเราเคยทะเลาะกันแบบว่าเหมือนที่เคยเล่าไปในรายการอื่นๆนะนะแบบมีการแบบถีบกันโดนเมียถีบอ่ะโดนเมียถีบตกเตียงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ ค่ะ ถึงถามไงว่าก่อนหน้านี้ที่ถามว่าใครหนักสุดอะถามเรื่องน้ำหนักตัวหรือน้ำหนัก
บอกตรงนะเคยทะเลาะกันแล้วโดนเมียถีบตกเตียงด้วยนะแต่ว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นอารมณ์ของเขาเขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงไงปากร้ายใจดี
อืม
หลังจากนั้นเขาก็ใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ย่
ใช กดง่ายหายเร็ว
วิธีการเคลียร์กันคือเราต้องพยายามใจเย็นกันแล้วก็แยกกันอยู่ก่อนอย่าพยายามไปง้องอนกันสำหรับคู่พี่สองคนเนี่ยนะ
อืม ใช่ ใช่ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนแรกๆเนี่ยจะแบบโหมือไม้ถึงอะไรถึงกันมากพอเราเริ่มมีลูกแล้วลูกเราเริ่มโตแล้วพอเด็กโตเนี่ยเวลาคุณพ่อคุณแม่เสียงดังใส่นิลาก็จะแบบอุ้ยคุณพ่อคุณแม่แบบปิดหูอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้เราจะเงียบคือถ้าเราโมโหเท่าไหร่อ่ะเราก็จะพยายามแบบใจเย็นใจเย็นแต่ว่าไอ้ก็ทำให้ตัวเองใจเย็นมาได้แบบสองปีแล้วเนอะ
ใช่ ไอ้ใจเย็นขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ
อืม
นะคุณนะครับที่อุตส่าห์ใจเย็นกับฉัน
เออ
มาถึงคำถามต่อไปนะครับจากคุณพานุพงศ์ถามว่าพี่แบงค์อายุเท่าไหร่ครับทำไมหน้ายังดูเด็กอยู่เลยพอผมสั้นมันก็จะดูเราหน้าเด็กลงแบบผมแนะนำว่าหลายคนอ่ะถ้าเกิดอยากจะดูหน้าเด็กอ่ะให้ไปตัดผมผมยาวมันจะทำให้เราดูแก่จริงๆตอนนี้ปีนี้นะ
คือ เออ
ก็จะเข้าสามสิบห้าแล้ว
เอาง่ายๆคือสามสิบสี่เต็มค่ะ
กำลังจะเข้าสามสิบห้าปีนี้นะครับเดือนเกิดก็เดือนกันยาก็ต่อไปเลยละกันอีกคนนึงถามว่าดูแลผิวหน้ายังไงให้ดูเด็กครับคือผมเป็นคนหน้าแพ้ง่ายผมใช้ครีมยี่ห้อยูซรีนนะฮะก็เป็นครีมที่คุณหมอแนะนำว่าเออมันอ่อนโยนต่อผิวของคนแพ้ง่าย
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ คำถามต่อไปนะคะจากคุณ The Special One นะคะถามว่าพี่แบงค์เคยซ่อนเงินเมียแบบน้าค่อมบ้างไหม
ต้องบอกก่อนว่าเงินเนี่ยเงินใครเงินมันคนละกระเป๋ากันแต่ว่าเวลาที่จะต้องจ่ายอะไรที่มันต้องใช้เงินเยอะเงี้ยเราก็จะแบ่งกัน
ค่ะ คนละครึ่งสมมุติว่าเราไปเที่ยวกัน
ผลัดกันจ่ายอย่างฉันอาจจะจ่ายค่าตั๋วเครื่องบินเธอจ่ายค่าที่พักไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็จะเป็นสลับกันไปสลับกันมาอะไรอย่างนี้มื้อนี้
ก็ ใช่ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้มานานแล้ว
ใช่เราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยเพิ่งจะมาเป็นเพิ่งจะมาทำซึ่งเราไม่ยุ่งในเงินของกันและกันเงินเธอเงินฉันฉันไม่เคยถามยอดกันคำถามนะคะไอหาเจอก่อนจากคุณนาลีดันครินหรืออะไรสักอย่างนะคะอ่านผิดขอโทษด้วยนะคะถามว่านิยามการใช้ชีวิตคู่ของพี่แบงค์กับพี่ไอซ์คืออะไร แล้วนิสัยบางอย่างที่อีกฝ่ายอาจจะไม่คลิกแต่ทำยังไงถึงผ่านมาได้คะอยากให้มีลูกชายเพิ่มอีกหนึ่งคนอ่ะเดี๋ยวขอตอบคำถามเรื่องลูกก่อน
อืม
คนถามเรื่องลูกมาเยอะมากนะคะว่าไม่ใช่ว่าไม่อ่านหรืออะไรแต่ว่าเราอยากมีลูกเพิ่มแหละแต่ว่าทุกวันนี้เราสองคน
อืม
ยัง enjoy กับการเที่ยวอยู่ยังแบบตอนนี้นิลาหกขวบแล้ว
อืม
เวลามีนิลาไปด้วยเนี่ยมันสบายแล้วอ่ะไม่ไม่ต้องมาคอย
ใช่เขาดูแลตัวเองแบบได้แล้ว
ใช่
เดินทางไปกับเราได้สบายแล้ว
ใช่ค่ะซึ่งมันดีมากถ้าเราจะเริ่มนับหนึ่งใหม่กับเด็กทารกแรกเกิดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราไม่ได้ทำคลิปให้ผู้ชมดูไง
อืม เออถ้าใครอยากให้มีลูก
อืม
เดี๋ยวผมจะทิ้งเอ่อเลขที่บัญชีเอาไว้ให้ตรงนี้ข้างล่างนะครับ
เลขบัญชีเอาไว้
สมทบทุนก็ได้ได้นิยามการใช้ชีวิตคู่ของผมนะฮะเหมือนเวลาเราใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย
อืม อืม
คุณก็จะต้องดูแลมันโดยการชาร์จแบต เราก็ต้องพยายามหมั่นชาร์จแบตให้กันและกัน อาจจะไม่ต้องเต็ม
อืม
แต่อย่าปล่อยให้แบตลดเหลือน้อย เพราะเดี๋ยวแบตจะเสื่อม เหมือนกับความรักเราที่มันจะเสื่อมลง
อืม
เสียบชาร์จแบตบ้าง ถ้าเราปล่อยให้แบตหมดจนเหลือศูนย์
อืม
ก็เหมือนความรักที่หมดไป มันก็จะชาร์จกลับมา มันก็จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว มันก็จะเหมือนแบตโทรศัพท์มือถือ เพราะฉะนั้นต้องคอยหมั่นชาร์จไฟกันและกัน
อืม
ให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยได้รับความรักบ้าง ไม่ต้องแบบว่าโอ้ถาโถม ฉันรักเธอนะ ฉันรักเธอเหลือเกิน วันนี้ฉันคิดถึงเธอเหลือเกิน อะไรอย่างเงี้ย แบบเนี้ยมันก็จะเยอะเกินไป
เออ
มันก็จะมีบ้าง
เออ
เอ้ยเธอฉันรักเธอนะ อะไรอย่างเงี้ย
นิยามของไอซ์ง่ายๆเลยก็คือว่าเหมือนที่แม่ไอซ์จะสอนไอซ์ตลอดว่าก่อนหน้านี้ไอซ์จะเป็นคนเจ้าอารมณ์อะไรอย่างงี้ถูกไหมคะทุกคนมีชีวิตคู่ไม่มีใครอยากแตกหักนะคะถ้าเราพยายามรักษาชีวิตคู่ของตัวเองเอาไว้เนี่ยมันไม่ใช่ด้วยการประคับประคองมันเป็นการเอาใจเขามาใส่ใจเราความรู้สึกเขามาใส่ความรู้สึกเราอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเราก็จะพยายามไม่ทำไม่ชอบให้เขาเป็นเราก็จะพยายามไม่ทำ
อืม อืม เอาคำถามสุดท้ายละกัน อยากรู้เรื่องพี่แบงค์วิ่งหนีไอไปฟ้องน้าค่อม ก็คือต่อเนื่องมาจากเรื่องที่พี่เล่าเมื่อกี้ว่าเราทะเลาะกันแล้วแบบมีการถีบตกเตียงอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนั้นคือนอนอยู่บ้านพ่อตาไง
เอ๊ะไอว่าแบงค์อะตอนนั้นน่าจะเล่นเกมอยู่ปะ
ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะ
คือไอซ์อ่ะอันนี้ขอโทษนะไอซ์จะเป็นคนไม่ชอบผู้ชายเล่นเกมเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเล่นเกมแล้วมันจะติดเกมอ่ะบางคนเขาก็จะติดเกมแบบจนกลายเป็นว่าอ้าวที่ฉันเป็นแฟนเธอนะอะไรนะอะไรเงี้ยเราก็กลายเป็นแบบไม่ชอบคนคนเล่นเกมอะไรเงี้ยเหมือนว่าไอซ์อ่ะพูดอะไรกับแบงค์สักอย่างแล้วเขาทำอะไรอยู่ไม่รู้อ่ะแล้วเราหันไปเห็นพอดีอ่ะจังหวะนั้นอ่ะมันวิบแบบว่าเลือดที่แบบมันวิ่งจากหัวไปสู่ปลายเท้าอ่ะคือมันรู้สึกว่ามันร้อนมากมันร้อนมากจนแบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะแต่คือเราจำไม่ได้เราจำไม่ได้ว่าแบงค์กับเรื่องอะไรคือมันนานมากแล้วไง
โอ้ย ดู คุณดูสิครับว่าชีวิตผมน่าสงสารขนาดไหนเอาเป็นว่าผมก็หนีออกไปจากห้องนั่นแหละแล้วก็ไป
แต่เราคบแรกๆเออ
เคาะห้องพ่อตาแล้วก็พ่อพ่อช่วยผมด้วย
เออ
ลูกสาวพ่อจะฆ่าผมแล้วเออผมหนีเข้าห้องไปเลย
เออ
แล้วก็พ่อก็บอกเข้ามาก่อนเลยลูกเข้ามาก่อนเลย
เออซึ่งคืนนั้นแบงก์ก็ไปนอนกับตาค่อมกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยไอ้ก็นอนอยู่กับนิลาแค่นั้นก็ไม่อะไรแต่ว่า
อ่า ใช่ฮะ ตื่นเช้ามาฉันก็ต้องเก็บกระเป๋านะฮะหนีออกจากบ้านไป
อ๋อ ไปเลย
ระหกระเหิน ไปนอนตามป้ายรถเมล์
คือเวลาไอ้กับแบงค์ทะเลาะกันเนี่ยสิ่งที่ไอ้อยากทำที่สุดก็คือให้แบงค์ออกไปไกลก่อนแล้วเดี๋ยวพออารมณ์ดีเดี๋ยวมันก็จะกลับมาหากันเองแค่นั้นอะไรอย่างนี้นะแล้วใครที่ดราม่าว่าอู้พี่ไอซ์ชอบทำแบงค์รุนแรงไม่เหมาะกับหน้าไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่าพิมพ์อย่างนี้มาเลยนะขอร้องมันไม่ได้มันไม่ได้ดีอ่ะพอตัวเองพิมพ์มาอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนอื่นอ่ะเขาก็มาด่าตัวเองอีกไง
อื มโอเค เอ เอ
อืม
อโอเคก็ขอบคุณนะฮะที่ดูคลิปพวกเรานะฮะมาถึงตอนนี้นะครับก็ก่อนที่จะจบคลิปนี้
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการทำสีผมเนี่ยแล้วมันแบบ
เอ อการทำสีผมฉลองโล่เงินเป็นไง
เออ ทำออกมาแล้วมันเพราะอะไรมันถึงได้มาเป็นแบบนี้ต้องทำยากไหมเผื่อหลายๆคนอยากทำตามเดี๋ยวพาไปดูมีร้านร้านหนึ่งที่เราทำอยู่ที่ตรงแถว
อุดมสุข
เออแถวอุดมสุขนะฮะ
เออแต่จะบอกเลยนะว่าผมทำมาไม่เสียเลยนะจ๊ะ
เออร้านที่เราทำเป็นแชมป์ในการทำสีผมของประเทศไทยเลย
เอ้
เออไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไปชนะที่ต่างประเทศมาด้วยเออเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนทำว่าทำยังไงกันบ้างนะจ๊ะไป
ยเออ ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง IceBank Diary ครับและวันนี้เราพาทุกคนมาเสริมสวยนี่ดู ด้วยความที่เราได้โล่เงินมาแล้วนะเดี๋ยวเราจะทำสีผมกันฉลองโล่ซะหน่อยก่อนจะแกะโล่ขอสีผมเท่ๆให้เหมาะกับโล่เงินหน่อยเดี๋ยวเราดูกันครับว่าตอนทำเสร็จแล้วโล่จะเป็นยังไงผมจะเป็นยังไงไป
เดี๋ยวเรามาแปลงโฉมกันเพราะว่าเราบอกแล้วว่าถ้ายอดซับเราถึงแสนเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปลงโฉมให้เข้ากับโล่เงินที่เราได้มาคือรัดผมเฉยๆนะไม่มีอะไรเนี่ยรัดผมอย่างเงี้ยแค่ก้าวเฉยๆคือไม่ได้ทำอะไร
แค่นั้นเหรอ
เอ้ยไม่ใช่สิเดี๋ยวมันต้องมีมากกว่านั้นเดี๋ยวรอดู ค่อนข้างสบายใจมากเพราะว่าพี่ช่างทำผมมาบอกกับไอว่าผมอะกรอบคือพังมากนะคือของไอเนี่ยคือต้องฟอกสีสองครั้งอย่างต่ำสองรอบแล้วค่อยลงสีเดี๋ยวนี้เราจะแปลงโฉมตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะบอกเลยว่าไม่เคยทำเลย
คือผมมาเป็นคนที่สระผมตอนกลางคืนแล้วเป่าไม่แห้งแน่เลยใช่ไหมอย่างเงี้ย
เพียนว่าถ้าเกิดได้ฟอกอะน่าจะแสบแน่เลยอะคือจะแสบมาก
แสบมากด้วยเหรอ
ใช่เพราะว่าหนังศี
อ่ะไม่ทำแล้ว
เอ้ยใจเย็นไม่เราต้องลองก่อนไง
เหมือนหนังศีรษะน่าจะมีความแพ้ระคายเคือง
งั้นรบกวนอ่อนโยนกับผม
หนังศีรษะ
อ่อนโยนกับผมด้วยนะครับปกติอยู่บ้านเมียไม่ค่อยอ่อนโยนกับผมเท่าไหร่
อย่าเอาเรื่องในบ้านมาพูดนอกบ้านอย่างนี้คนเราจะมองว่าฉันไม่ดี
อ๋อเหรอ ไม่ได้ เดี๋ยวรอดูจะรอดไหมนะฮะมาฮะนี่เอาฟอยล์มาทำอะไรครับ
แบงก์กัน พูดก่อนนะว่าอะไรปิ้งย่างเออ
เออ อันนี้หัวคนหรือปลาเผาหลังลาม
<laughs> เหลืออีกสามสิบนาทีก็ทานได้เลยไงใช่ปลาเผาใช่ปะ
เอ้ย ที่ทำเฉพาะช่อข้างหน้าอย่างเดียวเหรอ
ใช่ทำข้างหน้าทำช่อข้างหน้าแล้วก็กรอบหลังทำเป็นกรอบมาอย่างนี้ปุ้ง
อ่า
เอออยากว่าแบงค์เป็นอย่างนี้ อ้อนวอนขอร้องแบบให้ทำจนได้
คือตอนแรกเขาจะไม่ทำให้แล้วแต่ว่าอันนี้ ไปขอให้เขาลองใช้วิธีการแบบใช้เทคนิคให้มันแบบไม่โดนหนังหัวโดยการใช้แปรงเนี่ยสะบัดแล้วก็ทาขึ้นมาเหมือนทาให้แบบไม่โดนหนังหัว
เออ
เราดูตอนเสร็จนะอันน่าใกล้แล้วรอบแรกสีเริ่มขาวแล้วนะฮะอย่างนี้เราฟอกสีฟันต่อเลยได้ไหมครับเอ้ยไม่ได้อันนี้คือรอบหนึ่งสี่สิบนาทีอีกรอบหนึ่งก็อีกสี่สิบนาทีใช่ไหม
ใช่
ให้ผมมันสีอ่อนที่สุดเท่าที่จะอ่อนได้นะ
ใช่
แล้วเราค่อยใส่สีลงไป
ใช่
อ่า
อันนี้รอบสองแล้วใกล้แล้วใกล้ถึงความจริงแล้ว ตอนนี้เป็นไงบ้างรู้สึกตื่นเต้นไหมกับสีผม
ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ฟอกรอบแรกไปสีมันแบบอ่อนๆทองๆแล้วอ่ะแต่ตอนเนี้ยคือสีมันจะแบบกำลังจะขาวขึ้นกว่านี้ทำสีครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว
จริงเหรอมีรูปป่ะรูปได้ไหม
<laughs> มีรูปเดี๋ยวขึ้นรูปตรงนี้
ส่วนของไอ้นี
นี่แต่งคอสเพลย์เป็นปลาย่าง
่ เออ ปลาเผาเหรอ
ปลาเผา
หอยก็สองรอบเหมือนกันแต่พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดสองรอบมันไม่ work ก็ต้องสามรอบอะไรอย่างงี้แต่ว่าข้างล่างผมไอ้อะเริ่มไปละก็อยากให้มันแบบอ่อนลงกว่านี้อีกไง เข้าใจเปล่าเดี๋ยวรอดูว่ามันต้องกี่รอบถึงจะออกมาดั่งใจ
แสบหัวครับตอนนี้ แต่เพื่อความสวยงามของสีผมเราก็ต้องอดทนนิดนึงครับต้องมีคนมาถ่ายให้ด้วยเนาะตอนนี้ เดินมาตอนแรกนึกว่าไอซ์เอาไม่ใช่ใครเนี่ยสีเป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคค่ะได้ตามที่ที่คิดไว้
อ๋อ
เข้าสู่ขั้นตอนการชำระล้างบาป
เอ้ย
ล้างสีผมหนาวมากเลยอะแป้งอย่าถ่ายเยอะดิเหนียงมันออกนะเว้ย
ชอบมุมนี้มาก
ล้างยากขอร้อง อุ้ยสวยสวยสวย
หนีบเองจะได้แบบเขาไหม
ไม่ได้แน่นอนนี่คือมานะทำผมอะเนี่ยเหมือนมาโดนใหญ่
เจ้าของร้านดีไหม
ดีมากชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย
เหมือนกลับบ้านมาหาแม่ไหม
บ่นเลยว่าผมพังอยู่ในแต่ผมก็พังจริงแหละยอมรับแหละดูแลดีที่นี่เขาดูแลดีใส่ใจนี่พี่ผู้ชายเจ้าของร้านพี่เอ
อ่า
พี่เจ้าของร้านพี่เอนะคะแล้วก็ภรรยาเขานี่
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยพี่แอนวัน
พี่แอ
อ่
นี้เป็นคนทำให้
ร์
าอันนี้
ใช่พี่แอร์เนี่ยเป็นคนทำผมให้ไอซ์แล้วก็บ่นไอซ์แต่เข้าร้านเลยเรื่องผม แต่ว่ามันได้แบบได้ผมดีกลับไปไง ร้านที่อยู่ที่ไหนบอกให้หน่อยได้ไหมคะ
ซอยสุขุมวิทร้อยสามแล้วก็ซอยย่อยคืออุดมสุขสิบหกนะคะ
ค่ะ
search หาได้เลยค่ะ
Salondio เดี๋ยวเรามีสแกมขึ้นด้วย
เออ โอเค ไป
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้พวกเรา สาม คน Subscribe ช่อง IceBank Diary ด้วย ใครที่กดแล้วก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วย เวลาคลิปพวกเราลง มันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคน ส่วนใครที่ดูทางช่องทาง Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ